มีอยู่ 4 แห่งหลักๆ ก็คือนิวยอร์ก เวียนนา เจนีวา แล้วก็ไนโรบี
บทบาทของไทยในเวทีสหประชาชาติมีมานานแล้วนะครับ มากกว่า100 กว่าปีนะครับ
เหมือนกับช่องทางนะคะหรือเป็นแพลตฟอร์มสำหรับประเทศไทยในการที่จะเชื่อมต่อกับโลก
เป็นวาระของโลกที่ทุกคนต้องร่วมขับเคลื่อนร่วมกัน
เราต้องคล้ายๆกับมีข้อเสนอแนะ
การกล่าว speech หรือว่าการเจรจา text การพูด การ present case
ไล่ตั้งแต่โรคพิษสุนัขบ้า การจมน้ำความไม่ปลอดภัยบนท้องถนน หรือว่าฝีดาษลิง มันทำให้เราเนี่ยกลับไปเป็นเด็กหรือว่าเป็นนักเรียนในทุกๆวันของการทำงาน
นี่คือ DNA ของไทย และก็นี่คือ trademark ของประเทศไทยนะฮะในเวทีสหประชาชาติ
Letter A, all voices should be heard. E is for equity and empowerment. S is for sustainability and synergy. P for planet and people. And lastly, back to A. Now that's for architecture.
องค์การระหว่างประเทศเนี่ยเหมือนกับช่องทางนะคะหรือเป็นแพลตฟอร์มสำหรับประเทศไทยในการที่จะเชื่อมต่อกับโลก คือถ้าพูดทางวิชาการก็อาจจะบอกได้ว่าเป็นแนวทางในการดำเนินการทูตพหุภาคีที่สำคัญสำหรับไทย ที่ควบคู่ไปกับการดำเนินการทูตทวิภาคี แล้วก็การดำเนินการในระดับภูมิภาคนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำเสนอท่าทีหรือว่าผลักดันประเด็นที่เป็นผลประโยชน์ของไทยได้อย่างสอดคล้องกันนะคะ
บทบาทของไทยในเวทีสหประชาชาติมีมานานแล้วนะครับ จริงๆเขาก็นึกว่าอาจจะมองถึงจุดเริ่มต้นเป็นการที่ประเทศไทยได้เข้ามาเป็นสมาชิกสหประชาชาติในวันที่ 15 ธันวาคม คศ 1946 นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับประวัติศาสตร์ของการทูตพหุภาคีของไทยนะในการที่จะมีปฏิสัมพันธ์ กับองค์การระหว่างประเทศนี่เริ่มมามากกว่า100 กว่าปีนะครับ อาจจะดูได้จากการที่ไทยเข้าร่วมในเขาเรียกว่า International Telecommunication Union นะครับที่เป็นองค์การระหว่างประเทศที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ก่อตั้งขึ้นมา แล้วก็ประเทศไทยก็เป็นหนึ่ง ในประเทศนะฮะทั่วโลกนะฮะที่ได้เป็นสมาชิกนะครับ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของประเทศไทยกับองค์การระหว่างประเทศ กับการทูตพหุภาคีมีมานานแล้วนะครับ ถ้าจะพูดง่ายที่สุดก็คือเป็นเวทีด่านสำคัญนะฮะที่จะปกป้องกฎระเบียบของโลก ซึ่งจะเป็นประโยชน์ประเทศขนาดกลางขนาดเล็กนะครับ เพื่อที่ได้มีเสียงนะที่จะได้ ปกป้องผลประโยชน์ตัวเอง และก็เพื่อขับเคลื่อนแนวคิดสร้างสรรค์นะฮะที่จะช่วยทำให้โลกกับมนุษยชาตินะฮะมีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้นนะ
การที่เราเข้าเป็นสมาชิกขององค์การระหว่างประเทศ หรือว่าสหประชาชาติเนี่ยก็เป็นการทำให้มีการยอมรับของประชาคมระหว่างประเทศ ถึงสถานะและศักดิ์ศรีของประเทศด้วย ประโยชน์หรือความสำคัญนอกเหนือจากเรื่องของการที่ยอมรับในสถานะนะคะของประเทศแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะแสดงท่าทีร่วมกับประเทศต่างๆ ในการขับเคลื่อนประเด็นที่เป็นผลประโยชน์ของเราเนี่ยได้อย่างมีศักดิ์ศรี เราก็สามารถนำเอาสิ่งที่เป็นบรรทัดฐานระหว่างประเทศสากลเนี่ยมาใช้ในการปรับปรุงหรือพัฒนาประเทศของเราด้วยเช่นกันนะคะโดยเฉพาะยิ่งในบริบทโลกปัจจุบันที่มีความท้าทายมากขึ้นว่าจะเป็นโรคระบาด การเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ ความขัดแย้งต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้องมีความร่วมมือระหว่างประเทศ
เราเดินทางสายกลาง เราพยายามประนีประนอมท่าทีที่อาจจะแตกต่างทุกฝ่าย สร้างสะพานเชื่อมในเรื่องของแนวความคิด ในเรื่องของการหาทางออกทางออกที่ยั่งยืนนะฮะและก็บนพื้นฐานของการมีฉันทามตินี่คือสิ่งที่ผมมักจะพูดเป็น DNA นะฮะของการทูตไทย เราจะไม่คิดอะไรที่มันแปลกตกขอบไปเลยนะฮะแต่พยายามที่จะหาจุดเชื่อมบนพื้นฐานความเป็นจริง บนพื้นฐานของผลประโยชน์ร่วมกันนะและบนพื้นฐานของค่านิยม ของการเป็นประชาชนชาวไทยนะฮะนี่ก็คือสิ่งที่เราพยายามผลักดัน
Thank you very much, Mr. Chair, for giving me the floor.
ความท้าทายหนึ่งเลยในการทำงานที่กรมองค์การระหว่างประเทศก็คือ ทุกคนนี่อาจจะรู้สึกว่าทำงานที่กระทรวงต่างประเทศเนี่ยต้องรู้เรื่องต่างประเทศค่อนข้างดี แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยการที่เราจะนำเสนออะไรที่ดีๆ ของไทยได้ เราต้องรู้มีความรู้เรื่องเมืองไทยค่อนข้างดีมากอะเรารู้ว่าเมืองไทยทำอะไร รู้ว่าในเวทีโลกเขาต้องการอะไร อะไรคือจุด match อะไรที่เรานำเสนอแล้วมันทำให้ตอบโจทย์ของคนในเวทีโลกด้วย แล้วก็ตอบโจทย์ประเด็นภายในของเราด้วย
มันจะเป็นแบบ อู้ว้าวอะคือเหมือนเราจะเห็นนักการทูตประเทศอื่นๆ แล้วมันจะเป็นลักษณะแบบเฮ้ยทำไมเขาเก่งขนาดนี้หรืออะไรเงี้ย การกล่าว speech หรือว่าการเจรจา text การพูด การ present case ของเขา การ present ผลประโยชน์ หรือว่าหลักการที่เขาเชื่ออะไรเงี้ย มันทำให้รู้สึกว่าเออมันตื่นเต้นนะมันทำให้เรารู้สึกมีแรงบันดาลใจในการที่จะแบบผลักดันตัวเอง แล้วก็อยากจะทำให้ตัวเองเนี่ยทำงานได้เก่งขึ้น
ตอนนี้รับผิดชอบเรื่องประเด็นด้านสาธารณสุขนะครับ จริงๆจะว่าไปก็คือคล้ายๆ เป็นเหมือนกับคุณหมอในกระทรวงการต่างประเทศนะครับ คือเวลาเราอยู่ต่างประเทศเราก็มักจะเป็นผู้แทนที่ไปกดไมค์พูดประชุมนะฮะในที่ประชุมจริง ๆ แล้วก็คือเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังฉาก คือเป็นหนึ่งในผู้ให้การสนับสนุนและกันหน่วยงานไทยที่มาประชุม
ความตื่นเต้นเนี่ยจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ยกมือมากกว่าว่ามันใช่จังหวะที่เหมาะสมแล้วหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเราพูดสิ่งนี้ในจังหวะนี้เราจะได้รับความสนใจไหมอะค่ะ
There should be a strong link between the twin summits, the SDG Summit and the Summit of the Future.
But as we all know, identical twins sometimes don't talk to each other. So it is important that the two summits be mutually reinforcing.
คือผมไปทำด้านสาธารณสุขด้วยที่นั่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็น พวกผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว แล้วก็อายุค่อนข้างเยอะพอสมควร เวลาเราไปนั่งเนี่ยเราก็จะเป็นเด็กที่เวลาเราพูดอะไรเนี่ยอาจจะต้องให้ดูน่าเชื่อถือนิดนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็ต้องมีการทำการบ้านเยอะๆนะครับ หารือกับผู้ใหญ่ แล้วก็หารือกับหน่วยงานเจ้าของเรื่องอย่างกระทรวงสาธารณสุข หรือว่าหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยอย่างใกล้ชิดให้มี back ที่หนาแน่นพอสมควรนะครับแล้วค่อยออกไปเจรจาในเวทีระหว่างประเทศครับ
หลักๆก็ดูแล บทบาทของประเทศไทยในประเด็นเกี่ยวกับการลดอาวุธในกรอบสหประชาชาติอะค่ะทั้งพวกอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง อาวุธตามแบบ แล้วก็ระบบขนส่งขีปนาวุธค่ะ คือประเด็นลดอาวุธเป็นประเด็นที่เทคนิคความจริงมันฟังดูไกลตัวแต่ว่าไทยมีบทบาทมากๆในเวทีนี้ การนำพลังงานนิวเคลียร์ค่ะมาใช้ในเชิงสันติ ซึ่งประเทศไทยก็มีบทบาทในการผลักดันให้ใช้ในเชิงการแพทย์พวกเวชศาสตร์นิวเคลียร์เนี่ยค่ะไม่ได้ไกลตัวอย่างที่คิดภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่มาจากเทคโนโลยีที่มันแบบ evolving ขึ้นไปเรื่อยๆ เช่นพวก cyber space หรือว่า cyber security อะค่ะ คือเป็นการนำเทคโนโลยีไปใช้ในทางที่ผิด ก็ความท้าทายคือเราต้องติดตามข่าวสารตลอดเวลา แล้วยิ่งการเมืองระหว่างประเทศเรื่องความมั่นคงอะมันตึงเครียดยิ่งเท่าไหร่ เราก็ต้องยิ่งติดตาม
จริงๆ แล้วเนี่ยถ้าจะให้เล่าประสบการณ์เนี่ยคิดว่าช่วงต้องประชุมออนไลน์เนี่ยครั้งนั้นคิดว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้รับรู้รสชาติของการทำงานกรมองค์การ ครั้งนั้นเนี่ยประชุมออนไลน์ก็จริง แล้วมันก็เป็นออนไลน์ตามเวลาปารีสซึ่งหมายความว่าเราต้องประชุม3โมงเย็นประเทศไทยอะค่ะถึง3ทุ่มประเทศไทย ทุกวันไม่มีวันหยุดประมาณ 16-17 วัน อย่างเงี้ยเรื่อยๆ คือทุกวันเราทำงานตอนกลางวันตื่นเช้ามาเราก็ต้องเตรียมประเด็นว่าวันนี้ประชุมเริ่ม3โมงเราจะต้องทำอะไรบ้าง
ก็จะมีอยู่ 4 แห่งหลักๆ ก็คือนิวยอร์ก เวียนนา เจนีวา แล้วก็ไนโรบี แบบกระทรวงการต่างประเทศไม่มีคำว่าพระอาทิตย์ตกดิน เพราะว่าพอเราจะเข้านอนเนี่ยผู้แทนไทยในต่างประเทศเขาก็ตื่นกันพอดี เขาก็ยังอยากจะคุยกับเราอยู่ค่ะ
ก็ยอมรับว่าไม่รู้อะไรเลยนะครับ เพราะว่า เราไม่ใช่หมอ แต่ว่าทำยังไงให้เป็นผู้แทนไทยที่สมบูรณ์คือให้มีความรู้เทียบเท่ากับคุณหมอก็คือก็ต้องขอความรู้จากคุณหมอบ่อยๆครับไล่ตั้งแต่โรคพิษสุนัขบ้า การจมน้ำความไม่ปลอดภัยบนท้องถนน หรือว่าโรค monkeypox นะครับฝีดาษลิง
เป็นเรื่องที่ต้องเป็นประธานการเจรจาข้อมติของ UN เนี่ยในห้องนอนของตัวเอง ต้องทำหน้าที่ประธานการประชุมนะฮะจากในห้องนอนของตัวเองนะฮะแม้ว่าจะมีความยากลำบากแต่ก็ผ่านมาได้นะฮะ
ก็ตอนนั้นได้รับเลือกตั้งเป็นผู้เสนอรายงานพิเศษของ UNHCR หรือ UN Rapporteur เขาก็เชิญเหมือนกับให้ไปดู งานเรื่องผู้ลี้ภัยอัฟกานิสถาน ซึ่งก็เป็นกลุ่มผู้ลี้ภัยที่ใหญ่ที่สุดกลุ่มหนึ่งของโลก 2.6 ล้านคนโดยประมาณ มันก็สะท้อนภาพของความเหลื่อมล้ำบางอย่าง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่สหประชาชาติและประเทศสมาชิกเนี่ยก็พยายาม ผลักดันพยายาม support พยายามช่วยเหลือใช่ไหมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำเหล่านั้น เราต้องคล้ายๆกับมีข้อเสนอแนะหรืออะไรในเรื่องผู้ลี้ภัยอัฟกานิสถานในกรอบ UNHCR และในฐานะผู้เสนอรายงานเนี่ยเราก็ถือว่ามีบทบาทในการที่จะช่วยร่างคล้ายๆเขาเรียกว่าเป็น conclusion หรือเป็นคล้ายๆข้อมติที่คอยให้คำแนะนำเชิงนโยบายกับข้าหลวงใหญ่ของสหประชาชาติ ว่าเราจะทำยังไงดีเพื่อจะส่งเสริมให้กลุ่มผู้ลี้ภัยเหล่านี้สามารถมีสิทธิ์มี dignity มีโอกาสในการเข้าถึงสิ่งต่างๆ ที่เขาควรจะได้รับเช่นเดียวกับคนอื่นๆได้ ให้มีมาตรฐานมากขึ้นให้สามารถเข้าถึงโอกาสต่างๆ และทัดเทียมกับคนอื่นๆ ที่อื่นๆ ลูกหลานของคนอื่นๆ เช่นกัน
Especially during the times of crisis.
ฟังแล้วตลกนะครับ เวลาผมคุยกับเพื่อนเนี่ย ได้ยินคำว่าประเทศไทยจะไปดวงจันทร์เนี่ย มีแต่คนหัวเราะแล้วบอกประเทศไทยเนี่ยจะไปดวงจันทร์เราไม่ใช่อเมริกาพอเรื่องนี้ฟังแล้วเนี่ยตอนผมมาเริ่มทำงานการทูตพหุภาคีในด้านนี้เข้าไปประชุม คนที่เรียนจบรัฐศาสตร์การทูตหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างผมเนี่ย คงไม่มีทางไปรู้ได้ว่าในชั้นบรรยากาศของโลกเนี่ยมันมีอะไรที่มันลอยอยู่บนหัวเราเต็มไปหมด แต่เพราะการทูตพหุภาคีเนี่ยนะครับที่มันทำให้ผมเข้าใจว่าประเทศไทย เราจะไปดวงจันทร์ และมันมีความเป็นไปได้
คือประทับใจมากๆเลยก็คือตอนที่จริงๆการทำงานในรูปแบบต่างๆนะฮะที่เรามักจะเคยเห็นในทีวีละกันก็คือวิ่งเข้าวิ่งออกห้องประชุมแล้วก็เป็นผู้แทนในการนำเสนอภาพลักษณ์ที่ดีของเมืองไทยมิติหนึ่งของงานของกระทรวงการต่างประเทศนะครับก็คือแน่นอนที่เรานึกถึงก็คือเป็นผู้แทนในวงการระหว่างประเทศนะครับแต่สิ่งที่ได้เนี่ยมันไม่ใช่การเป็นผู้แทนอย่างเดียวคือมันคือโอกาสที่ได้เรียนรู้นะสิ่งใหม่ๆเพราะว่าในเวทีระหว่างประเทศเนี่ยประเด็นเนี่ยมันเปลี่ยนตลอดเวลาครับมันทำให้เราเนี่ยกลับไปเป็นเด็กหรือว่าเป็นนักเรียนในทุกๆวันของการทำงานเวลาเราอยู่ที่นั่นน่ะเรามักจะเป็นคล้ายๆกับเป็น PR และการนำของดีของไทยจุดแข็งของไทยออกสู่สากลเนี่ยเรียกว่าเป็นความภูมิใจของผมเลยดีกว่าครับ
มันก็เป็น prestige ใช่ไหมคะของเรา เป็นเกียรติภูมิ เป็นความน่าภูมิใจของเรา อันนั้นเป็นในประเด็นแรก ประเด็นที่2แน่นอนว่าพอเรามีแหล่งมรดกโลกใช่ไหมคะ มันก็เป็นตัวดึงดูดทางด้านการท่องเที่ยว ซึ่งการท่องเที่ยวพอมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแน่นอนว่ามันก็นำไปสู่การกระจายรายได้ในชุมชน การสร้างรายได้ การกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ ก็จะช่วยเรื่องเศรษฐกิจในทางอ้อมด้วย
กลับบ้านหรือไปกินข้าวกับเพื่อนเนี่ยเราก็จะเริ่มเป็นช่วงเย็นของเราจะเป็นช่วงเช้าของเขาเราก็จะเริ่มได้รับอีเมลได้รับเอกสารข้อความต่างๆว่าช่วยดูเรื่องนี้หน่อยช่วยดูเรื่องนี้หน่อยหลายครั้งเราต้องเอาคอมพิวเตอร์หรือเอา iPad ไปด้วยเพื่อที่จะแบบโอเค 3 ทุ่มแล้วฉันต้องเปิดทำงานไม่ว่าจะทำอาชีพไหนอะค่ะคิดว่าทุกคนต้องมีสติมีความพอดีต้องรู้ว่าเมื่อไหร่เราควรจะผลักดันเรื่องไหนหรือรู้ว่าเมื่อไหร่เราควรจะเป็นผู้ฟังการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญกับ
น้องๆ หรือว่าเพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนนะคะที่สนใจเรื่องการขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืน เราก็มี channel ที่ทุกคนสามารถจะเข้ามาร่วมติดตามการดำเนินการของไทยหรือว่า หาข้อมูลแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันได้ที่ Facebook SDG สร้างด้วยกัน IG SDG สร้างด้วยกัน แล้วก็มีเว็บไซต์ SEP for SDGs ด้วยก็คือเข้ามาติดตามกันได้นะคะ SDG สร้างด้วยกัน
เชื่อว่าอย่างเจ้าหน้าที่กรมองค์การหรือว่าเจ้าหน้าที่คปท.ทุกที่เนี่ยก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในฐานะตัวแทนประเทศไทย เพราะนั่งอยู่หลังป้ายประเทศไทยนะคะก็ตระหนักอยู่เสมอว่าสิ่งที่พูดออกไปเนี่ยมันเป็นในนามของประเทศไทย เพราะฉะนั้นก็จะต้องผ่านการหารือการกลั่นกรองมาอย่างถี่ถ้วนในทุกๆ ครั้งนะคะ
นี่คือ DNA ของไทย และก็นี่คือ trademark นะฮะของประเทศไทยนะฮะในเวทีสหประชาชาติ
นักการทูต The Series เสาร์หน้าเวลา1 ทุ่มตรง ไปตามดูภารกิจของสถานทูตไทย ที่ต้องทำหน้าที่เป็นเสมือนอำเภอขนาดย่อมให้คนไทยในต่างแดน อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe ช่อง MFA Thailand Channel เพื่อติดตามเรื่องราวดีๆ จากกระทรวงการต่างประเทศกันด้วยนะคะ